แล้วก็นับถอยหลังค่ะการก้าวเข้าสู่ปีใหม่นี้นะคะ หลายคนเริ่มหยุดงานกันแล้ว แต่ว่ากองละครสายธารหัวใจยังคงเดินหน้าทำงานกันอยู่ค่ะ โดยเป็นละครของค่ายเมเกอร์กรุ๊ปนะคะ เมื่อวานนี้ยังปักหลักถ่ายทำกันอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ นักแสดงหลักนะคะ ทั้ง James Ma คาริสา แล้วก็พริมพริมา ก็เข้าฉากสำคัญเลยค่ะ เพราะว่าเป็นฉากการปะทะอารมณ์เชือดเฉือนกันของสองสาวคาริสาแล้วก็พริมนะคะ โดยมี James Ma มาห้ามทับเอาไว้ค่ะ ก่อนที่สองสาวจะลงมือกันซะก่อน เมื่อวานนี้ก็เรียกว่าเป็นการถ่ายทำคิวสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะหยุดยาวพักผ่อนในช่วงปีใหม่นะคะ James Ma กับคาริสาบอกว่าไม่ได้วางแผนไปเที่ยวที่ไหนค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะใช้เวลานี้อยู่กับครอบครัว
วันนี้เป็นคิวสุดท้ายของการทำงานครับผมสนุกดีครับจริงๆเป็นเราถ่ายมาแล้ว3 วันเขาถ่ายไป2 วัน ก็ดีครับมันก็เป็นอะไรที่แบบ เราก็ทำงานก่อนปีใหม่แต่ปกติปีใหม่ผมก็จะทำงานอยู่แล้วแต่ปีนี้โชคดีไม่ได้ทำก็เลยได้ใช้เวลาอยู่ครอบครัวครับน้องเขาเหมือนกันน้องเขาคงได้ใช้เวลาอยู่ครอบครัวคงมีความสุขกันครับ
ปีใหม่กลับบ้านค่ะหาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่พัทยาค่ะ คุณแม่ชวนสวดมนต์ข้ามปีทุกปีอยู่แล้วค่ะ ปีหน้าจะมีสมาธิในทุกๆอย่างมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่า
อืม โตขึ้น
โฟกัสโตขึ้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเราอยากจะไปทางไหนให้มันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คงโฟกัสเรื่องทำงานแล้วก็เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ผมก็อยู่กรุงเทพครับเพราะว่า ครอบครัวบินมาแม่กับน้องสาวบินมาหา ก็คงจะแบบสบายๆครับพักผ่อนแล้วก็เที่ยวอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
ขอให้แฟนๆโต๊ะข่าวนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขมากๆค่ะ ขอให้ทำงานน้อยๆเงินเยอะๆค่ะ
ผมก็เช่นกันครับอยากให้ทุกคนมีความสุขปีใหม่นี้นะครับสุขภาพแข็งแรงปีหน้านะครับแล้วก็คิดอะไรขอให้ได้นะครับผมอยากมีความรักขอให้มีอยากมีเงินขอให้มีนะครับผมดูแลตัวเองกันด้วยครับ Happy New Year
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คาริสาแล้วก็ James Ma นะคะ